ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ช่องรีวิวบ้านๆนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมา แกะกล่องนะครับ รีวิวตัว ลำโพง Bluetooth นะครับ ตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งสั่งมาเมื่อกี้นะครับเพิ่งมาส่งเมื่อสักครู่นะครับ ก็ ลำโพงตัวนี้นะครับก็เป็นยี่ห้อ Divoom นะครับยี่ห้อ Divoom รุ่น Voombox-Pro นะครับ Voombox-Pro นะครับ ก็ ตัวกล่องนะครับจะประมาณนี้นะครับ ก็ รีวิวเหมือนเดิมนะครับ ให้เพื่อนๆได้ประกอบการตัดสินใจนะครับ ในการที่จะ เลือกซื้อนะครับ มาดูที่กล่องนะครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ สเปคนะครับเขาเขียนไว้ว่า 40 วัตต์ Audio นะครับ กันน้ำนะครับที่ IPX5 นะครับ แล้วก็ USB ชาร์จ 12 ชั่วโมง Play Time นะครับ การเล่นนะครับ อันนี้คือกล่องนะครับ 360 องศา surround นะครับ มีลำโพงทั้งหมด หน้าหลังนะครับ น่าจะทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นสเปคที่เขียนบอกต่างๆนะครับ รายละเอียด ประมาณนี้นะครับ หมุนให้ดูกัน รอบๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปคของเขานะครับ ความ กว้างความยาวความสูงน้ำหนักทั้งหมดประมาณ 1.5 กิโลนะครับ driver ก็คือลำโพงนะครับ มีให้เท่านี้เท่านี้ 40 วัตต์นะครับ แบต 10,000 มิลลิแอม 3.7 โวลต์ แบตเตอรี่ชาร์จแบตเตอรี่ 4 ชั่วโมง บลูทูธเวอร์ชัน4.2 นะครับ ประมาณนี้ยังไม่ใช่บลูทูธเวอร์ชัน5.0 นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการ แกะให้ดูนะครับ มัน ค่อนข้างที่จะ ยากนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมต้อง stop ก่อนนะครับ แล้วจะ ถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ได้ถอดเจ้าตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สวมนะครับ เป็น กระดาษแบบสวมนะครับ ก็ จะเป็นลักษณะกล่องภายในนะครับ มีโลโก้ตรงกลางเขียนว่า Divoom แล้วก็ ไม่มีอะไรนะครับ ด้านหลังด้านข้างไม่มีอะไรนะครับ ก็ มาดูที่ตัว สักครู่นะครับ มาดูที่ตัวกล่องกันนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เปิดขึ้นมา ปั๊บ ตรงนี้ก็เป็นโฟมด้านในนะครับ โฟมด้านในรองกันกระแทกนะครับ แล้วก็มี Divoom Box Pro นะครับ ก็ เป็นกระดาษอีกนะครับลำโพงน่าจะอยู่ตรงนี้แหละนะครับ น่าจะต้องคว่ำลงนะครับโอเค เพราะว่าถ่ายมือหนึ่งถ่ายนะครับ มือหนึ่ง ถือกล้อง มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่ง อันนี้ก็เป็นซองกันชื้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น QC สติกเกอร์ QC นะครับ ตัวนี้นะครับมาดูที่ลำโพงกันนะครับ สไลด์ ออกไป นะครับ มีกระดาษห่ออีกชั้นหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ซื้อมาว่าเอ๊ะจะได้ของ เก่าหรือเปล่าหรือว่าจะได้ของมือสองหรือเปล่าก็ดูแล้วกันนะครับ ก็จะมี กระดาษตรงนี้ห่อสีขาวอีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีสติกเกอร์ติดนะครับ ให้เช็คของให้ดีนะครับ ไม่มีการขาดนะครับ อย่างนี้นะครับ มีสติกเกอร์เขียนว่า Divoom แปะตรงนี้นะครับ ก็ทำการแกะมันออกมา แกะมันออกมานะครับ อ่ะโอเค อันนี้คือตัวเครื่องแล้วนะครับ วางไว้ก่อนมาดูว่าในกล่องมีอะไรให้อีกบ้าง เพราะว่ามันมี นี่เป็น กล่อง เล็กๆซ่อนอยู่ข้างๆอีกหนึ่งกล่องนะครับ อันนี้เอาออกไปวางที่อื่นก่อน กล่องนี้นะครับ มีอะไรให้มาบ้าง เทลงมานะครับ เทลงมาเลย โอเค หมดแล้วนะครับ ก็มี เป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จแล้วก็แจ็ค 3.5 นะครับ เสียบจากโทรศัพท์หรือเครื่องเล่นเพลงต่างๆนะครับ เรามาดูกันว่าคุณภาพของสายชาร์จนะครับ เป็น งานประมาณไหนนะครับกับตัวแจ็ค เป็น นะครับ ตัวสายชาร์จนะครับ มีสกรีนคำว่า Divoom แล้วก็เป็นสายแบบ ถักนะครับ สายถักนะครับ ตัวสายแจ็ค 3.5 ก็เป็นสายถักเหมือนกัน จะมีตัวรัดสายมาให้ด้วยนะครับ สะดวกต่อการเก็บ นะครับ ง่ายต่อการเก็บนะครับ ประมาณนี้นะครับ สายชาร์จเป็น USB Type C นะครับ อันนี้เนาะ Type C แล้วนะครับ แล้วก็เป็น คู่มือนะครับ Voombox-Pro ก็ ไม่ค่อยอ่านกันนะครับเนาะ มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง ดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ลักษณะอย่างนี้นะครับ มีโลโก้ อันนี้คือด้านหน้านะครับ แต่จริงๆมันน่าจะวางได้ สองด้านนะครับ เพราะว่ามันมีลำโพงสองฝั่งนะ คงไม่มีหน้าหลังนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือ มีโลโก้ก็น่าจะเป็นด้านหน้านะครับเนาะ ด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้เรียบไม่มีอะไร มันไม่มีด้านหน้าด้านหลังจริงด้วยนะครับ แล้วแต่การใช้งานของเพื่อนนะครับ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันก็มีโลโก้เช่นกันนะครับนะผมหมุนมานะครับ Voombox-Pro นะครับ อย่างนี้นะครับ ส่วนฝั่งจะมีฝั่งหนึ่งนะครับ ที่มันสามารถแกะได้นะครับ ก็น่าจะเป็น ที่เสียบชาร์จต่างๆนะครับ ใช่นะครับ เป็นที่เสียบชาร์จ กล้องผมไม่ค่อยโฟกัสนะครับ ที่เสียบชาร์จ USB Type C นะครับ แล้วก็ตัวนี้มี USB ให้เสียบด้วยอีกหนึ่งอันก็น่าจะคิดว่าน่าจะเป็น power bank ได้นะครับ เป็น power เสียบตัวลำโพงสามารถเป็น power bank ได้นะครับ แล้วก็เสียบแจ็ค 3.5 นะครับ ประมาณนี้ เวลาที่ใช้งานนะครับ ปิดให้สนิทนะครับ เพราะว่าของเขากันละอองกันน้ำได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่า IPX5 IPX5 เนี่ยมันสามารถกัน น้ำได้ถึงระดับไหนนะครับ ก็ไม่โดนน้ำดีที่สุดนะครับ ถ้าโดนก็รีบเช็ดออกนะครับ เพื่อมันจะได้ใช้กับเราได้นานๆนะครับ ด้านบนนะครับ อันนี้ด้านบนมีปุ่มบวกลบ แล้วก็ Play Bluetooth อันนี้ก็น่าจะเป็น NFC นะครับ ถ้าดูตามสัญลักษณ์นะครับ อย่างนี้ อันนี้คือด้านหน้าเนี่ยนะครับ เพราะว่าปุ่มเปิดปิดมันอยู่อย่างนี้นะครับ ปุ่มเปิดปิด NFC Bluetooth ปุ่ม Play บวกลบนะครับ นี่ก็เป็นแตะ NFC ได้นะครับ เอาโทรศัพท์มาแตะลงไปนะครับ
ใช้แค่คำหนึ่งคำรั้งไม่ให้ฉันไป
แล้วก็ด้านล่างนะครับ จะเขียนไว้อย่างนี้นะครับ Divoom Model Voombox Pro นะครับ บอกต่างๆนะครับ นี่มีแค่นี้นะครับ ก็งานตัวเครื่องก็ 1.5 กิโลนะครับ โดยประมาณนะครับ ที่ตามสเปคที่เขียนไว้ก็งานประกอบก็ให้เพื่อนๆดูงานประกอบนะครับ ใกล้ๆกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ผมว่าคิดว่านะครับเป็นพลาสติกหรือเปล่าหรือเป็นโลหะนะครับ ต้องไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตรงนี้คือวัสดุเขาดูแข็งแรงมากนะครับ แต่ตรงนี้เป็นลักษณะคล้ายๆซิลิโคนให้นะครับ ยางอะไรประมาณนี้นะครับ ให้เราจับถนัดมือ แต่ตรงเนี้ย ตรงลำโพงเนี่ย ตรงเนี้ย แล้วก็ตรงกรอบตรงเนี้ยนะครับ ก็คือเป็นวัสดุที่เป็นโลหะหรือเปล่านะครับ หรือเป็นอลูมิเนียม หรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งแข็งแรงครับ ดูแล้วแข็งแรงนะครับ ทางด้านหน้าด้านหลังนะครับ แข็งแรงมาก ดูแล้วแข็งแรงมาก การประกอบของเขานะครับ การประกอบของเขาถ่ายให้ดูทั่วๆว่าเวลาเราซื้อมามันจะได้มีวิดีโอให้ดูเทียบว่าเอ๊ะมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ หรือว่าเราตัดสินใจซื้อเอ๊ะของเราทำไมไม่เป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ถ่ายให้ดูทั่วๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าประกอบการตัดสินใจซื้อนะครับ ว่าของเขานะครับ ตัวนี้ของเจ้าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องดูนะครับ ถ้าเปิดเครื่องแล้วจะเป็นยังไง มีแบตหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่ามีแบตนะครับ มีแบตแล้วก็บลูทูธกระพริบนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตัวบอกระดับแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะขอค้นหาบลูทูธก่อนนะครับปั๊บปั๊บบลูทูธบลูทูธอยู่ไหนเอ่ยบลูทูธนะครับ ค้นหานะครับ Voombox-Pro นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค เชื่อมต่อได้นะครับ เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ เสียงอะครับ มัน คงไม่ต้องลองอะนะครับ เพราะว่าถึงลองไปมันก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดีนะครับ เดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะ รู้ว่าเสียงมันแบบ ประมาณไหนยังไงครับ ผมขอใช้งานไปก่อนแล้วก็ฝากคำถามมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพูด รีวิวเสียงให้ฟังกันนะครับ ว่าประมาณไหน เพราะว่าโดยส่วนตัวผมก็มีลำโพง Bluetooth อยู่หลายตัวเช่นกันนะครับ มีทั้งรุ่นใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นน้องเล็กสุดอย่างเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ Divoom เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็ Divoom เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับวัตต์แล้วนะครับ ถ้าเป็นลำโพงพกพาที่ผมมีอยู่ตัวนี้ 40 วัตต์ถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้แค่ 10 วัตต์เองนะครับเนาะ แล้วก็ตัวนี้มีตั้ง 6 ลำโพงด้วยกันนะครับ แล้วก็มีหน้าหลังแบบ surround ได้อะไรประมาณนี้นะครับ 360 องศา เพราะว่าถึง เราถ่ายไปตอนที่เราเปิดในดูใน YouTube มันก็จะดูฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดีนะครับ เพราะว่าถ่ายจากมือถือนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ประกอบการตัดสินใจจะซื้อละกันนะครับว่า น่าซื้อไหมนะครับ ดูจากคลิปผมแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่ารูปทรงอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็วัสดุอย่างนี้ประมาณนี้น่าซื้อไหมนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ปุ่มก็กดง่ายนะครับ บวกลบนะครับ อันนี้เป็นสถานะแบตนะครับ อันนี้ก็บวกลบ Play Bluetooth เนี่ยครับ กดง่ายนะครับ ได้ยินเสียงนะครับ แก๊ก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 เนี่ยนะครับ ครับผมก็ ผมว่าตัวนี้มันเป็นโลหะนะครับ ลองเคาะดูแล้วมันไม่ได้ดังเหมือนพลาสติกนะครับ ก็น่าจะเป็นโลหะนะครับ ทั้งชิ้นนะครับ หน้าหลังถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ เพราะว่า มันดูเหมือนโลหะมากนะครับ งานเขาแบบดูดีเลยอะครับ ดีอะนะครับ งานมันแบบดูดีอะนะครับ มัน เนี่ย มันแน่นนะครับ มันแน่น ถ้าผมลองเคาะเนี่ย ถ้าเป็นพลาสติกมันจะไม่ใช่เสียงแบบนี้นะครับ เนี่ย ผมลองเคาะนะครับ โอเคครับ ก็กล้องผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อย่าว่ากันนะครับ ก็ แกะกล่องให้ดูนะครับ ว่าอุปกรณ์ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ถ่ายให้ดูคร่าวๆว่าถ้าเพื่อนๆซื้อไปเนี่ยครับ จะต้อง เหมือนกันกับผมไหมนะครับ ว่าการประกอบการอะไรต่างๆ ก็ให้เพื่อนๆได้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ฝากคำถามมาได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามก็ยังไงชื่นชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีสินค้าใหม่ๆที่ผมซื้อมาก็จะมารีวิวให้ดูกันนะครับ แบบบ้านๆนะครับ ไม่ได้ แบบ แบบไม่ได้รีวิวละเอียดมากมายอะไรนะครับ ก็ไม่ได้มีความรู้เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ